อันนี้เงินก็ไปแล้ว อันนู้นเงินก็ไม่มี โอ้ย ปวดตับ ผมก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกันนะ อันนี้นะ ก็เลย ว่าจะเข้าไป บอก support เขานะว่า เอ้ย มัน ตังมันหายอ่ะ <laughs> ไม่รู้ทำไงดี และคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแชร์เรื่องของวิธีการถอนเงินนะครับ ออกจาก MetaMask นะครับ ซึ่งก็เป็นภาคสองนะครับ จากภาคที่แล้วเนาะ ภาคที่แล้วเนี่ยผมได้บอกไปวิธีการว่า เออ เปิดกระเป๋า MetaMask ทำยังไงนะครับ ก็จะทำยังไงไปชมกันเลยครับผม ก็สวัสดีครับเพื่อนคนผมพิจใจพิช Channel นะครับ Channel นี้เนี่ยก็เน้นให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเอาการ์ดจอครับที่เอาไว้เล่นเกมเอาไว้ตัดต่อเนี่ยเอามาขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีเพื่อสร้างรายได้กันนะครับ โอเคครับ ประเด็นเรื่องของ ethermine นะครับเขาได้ปรับเปลี่ยนวิธีการจ่ายเงินนะครับ ก็คือวิธีการถอนแล้วกันเนาะก็คือเขาให้ถอนได้เนี่ยมีหลากหลายรูปแบบนะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วนะครับผมได้ทำไปเนี่ยก็ตอนแรกคิดว่ามันจะง่ายๆเนาะแต่ว่ามันก็ไม่ง่ายแฮะเออคือเรื่องราวนะครับก็คือผมเองเนี่ยลองเซตไปก่อนนะครับ แล้วก็ไปไปขุดดูนะครับ ขุดแล้วก็มันก็ตัดจ่ายออกมาแล้วตั้งแต่สัก สองสาม วันที่แล้วแล้วนะครับ รอบที่หนึ่งเนาะทีนี้เนี่ยปรากฏว่าไปเช็คดูนะเอ้ยเงินมันไม่เข้านะก็งงกันไปนะเออก็งงไปละรอบหนึ่งนะครับ ทีนี้แต่ก็คิดคิดไว้ว่ามันก็น่าจะตัดจ่ายออกมานั่นแหละ เพราะว่ามันมีตัว ที เอ็กซ์ ไอ ดี นะครับ ก็คือ transaction ไอ ดี เนี่ยมันขึ้นมาแล้วนะครับผมไปกดดูเนี่ยมันก็เขียนว่าเป็น Matic Network ประมาณนี้เนาะซึ่งเอาเป็นว่าผมเองก็เลยลองไปหาวิธีการนะครับ ว่าเออมันจะทำยังไงมันมองไม่เห็นหรือมันยังไงอะไรเงี้ยครับ ก็คลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาสรุปวิธีการทำให้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย วิธีการทำนะมันก็มีบอกอยู่ในเว็บ ethermine นั่นแหละนะครับ ถ้าเกิดใครเพื่อนๆคนไหนเนี่ยได้ไปดูมาแล้วไปดูมาก่อนเนี่ยก็น่าจะทำกันได้แล้วแหละแต่เอาเป็นว่านะครับบางอันเนี่ยมันก็ดูแบบมีความมึนงงนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเออมันทำกันยังไง โอเคเนาะแล้วก็จริงๆช่วงนี้ก็เบลอหนักนะคือคลิปก่อนเนี่ยก็ได้ทำอะไรนะเขาเรียกข้อความ seed เนาะมันหลุดออกไป <laughs> อย่างเบลอคือคือแบบว่าคิดว่าตัวเองตัดดีแล้วนะแต่ว่าเออตัดคลิปก็ยังเบอร์เบอร์อยู่นะเอาเป็นว่าเออมันก็มีจุดผิดพลาดอีกนิดหน่อยนะครับ ข้อมูลที่ผมให้ไปในคลิปที่แล้วเนี่ยมันมีข้อผิดอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาชี้ให้ดูนะครับ คือจริงๆวิธีตัดจ่ายนะอ่าเอาเป็นว่า มันไม่มีค่า fee แล้วกันเนาะวิธีที่ผมทำไปรอบที่แล้วนะผมผมคิดไปเองว่าเออเราเสียค่า fee นะครับ แต่เดี๋ยววันนี้นะเดี๋ยวต้นคลิปเนี่ยผมจะสรุปอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าตัวการตัดจ่ายจริงๆแล้วมันเป็นยังไงนะครับ อ่ะมาดูหน้านี้ก่อนเลยนะครับ ก็คือในตัวของ ethermine นะ ท่อนท้ายเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตซูมนะครับ ถ้าเกิดกรณีที่ว่าจ่ายทุกวันนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ไปเซตตัว ในเว็บ ethermine นะครับ อันที่สองนะครับ คือถ้าใคร ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ย ถ้าเกิดถึง ศูนย์จุดหนึ่ง ปุ๊บ มันจะสามารถตัดจ่ายได้ทุกวันนะ อาจจะไม่ทุกวันนะ ก็คือครบ ศูนย์จุดหนึ่ง ปุ๊บ มันก็จ่ายให้จ่ายให้ ขั้นต่ำก็คือ หนึ่ง วันนะ รอบหนึ่งนะครับ ทีนี้ ถ้าเกิดกรณีที่ว่า นอกเหนือจากข้อแรกนะครับ ไม่ได้จ่ายรายวันแล้วเนี่ย ก็จะตัดเป็นรายเดือนเลยนะครับ ก็คือทุกวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ อ่า เขาก็ตัดจ่ายให้ยอดเนี่ยต้องเกิน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ อันนี้นะครับเป็นข้อสำคัญนะครับ ถ้ากรณีที่ใครยังอยากจะ อยากจะใช้ ethermine อยู่นะครับ ก็คือขุดให้เกิน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ หรือถ้ามันเรื่องเยอะนะ จริงๆมันดูเรื่องมันเยอะนะเนี่ย ผมก็คิดว่าไม่งั้นเนี่ยย้ายหนีแม่งไปเลย <laughs> ก็น่าจะดีนะ ถ้าใครจะย้ายนะครับ ก็แนะนำว่าให้ขุดนะครับ ให้เกิน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก่อนนะครับ แล้วค่อยย้ายที่นะครับ โอเคเนาะ อาจจะย้ายไปนาโนพูหรืออะไรเงี้ยก็ได้นะครับ อ่ะ แต่ว่าผมเองนะ ก็ยังขุดอยู่ ethermine นะครับ ก็ของผมก็รอวันที่ ยี่สิบแปด ก่อน เดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ทีนี้หรือถ้าใครจะย้ายมาใช้เป็นกระเป๋า MetaMask นะ ก็อย่าลืมไปขุดให้มันเกิน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ อ่า ก่อนนะ เออ ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่จ่ายนะ ในวันที่ ยี่สิบแปด นะครับผม โอเคนะ ซึ่งค่าธรรมเนียมนะครับ ก็เป็นพูนะครับ เป็นคนออกทั้งหมดนะครับ ไม่มีการมาเรียกเก็บกับเรา เออ ประมาณนี้ ทีนี้นะครับ มันก็จะมี manual นะครับ manual payment นะครับ ก็คือถ้ายอดเกิน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ สามารถกดได้นะ กดปุ่มได้นะ เดี๋ยวนะ ผม เปิดให้ดูนะ อันนี้นะครับ ตรงนี้นะ ในหน้า ในหน้าจอ แดชบอร์ดของ ethermine นะครับ ก็จะมีรูปมืออันนี้นะครับ มือ ขอตั้งหน่อย เออ ประมาณนี้นะ ก็กดปุ่มนี้นะครับ เพื่อกด request ถอนนะครับ เนี่ยนะ ถ้าเกิดกรณีที่เรากด request ถอน อันนี้นะ ก็มันก็จะต้องเสียค่าธรรมเนียมนะ ก็คือเราเป็นคนจ่ายนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดจะจ่ายเป็นราย อ่า รายวันนะ โดยที่ยอด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ ก็คือนี่แหละ เป็นแบบวิธีคลิปที่แล้วนั่นแหละนะ นี่นะ ก็คือเซตไปเรียบร้อยนะครับ มันก็ตัดจ่ายอย่างนี้เลยนะ อย่างของผมเนี่ยมันก็จ่ายมาแล้วสองรอบนะครับ โอเค เนี่ยนะ รอบที่หนึ่งก็เมื่อวันที่สี่นะครับ รอบที่สองเนี่ยก็คือเมื่อเช้ามืดที่ผ่านมานี้นะครับ โอเคนะ ก็ตัดจ่ายมาสองรอบเรียบร้อยนะครับ ซึ่ง ที เอ็กซ์ ไอ ดี มันก็ขึ้นแล้วนะครับของผมเนี่ย อันนี้เลยนะครับ เนี่ยที่ผมบอกว่าเป็นของ Matic นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปตรง ที เอ็กซ์ ไอ ดี อันนี้นะครับ คือถ้าเพื่อนๆกดโอนเงินโอนเหรียญโอนอะไรเงี้ยครับ ก็ต้องรอให้มันขึ้น ที เอ็กซ์ hash อันนี้ก่อนนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเหรียญมันก็ยังไม่ไปนะ อ่าเราก็มาตรวจเช็คได้นะครับ อันนี้นะมันก็โอนไปเรียบร้อยเนี่ย transaction speed อยู่ที่ สอง วินะครับ สอง วิปุ๊บมันก็เข้าเลยนะครับ โอเค ทีนี้จุดสังเกตของเรานะครับก็คือเวลามันขึ้นมานะครับ มันจะขึ้นมาในนี้เนี่ยว่า token transfer ใช่ไหมมันจะหน่วยเนี่ยนะเป็น ดับเบิลยู อี ที เอช นะครับ ก็คือ wrap eth นะครับ ซึ่งมันถูก wrap ไว้อยู่เอ่อเอาเป็นว่ามันเป็นเรื่องของระบบของเขานะครับ ว่ามันเป็นเหมือนจะทำให้ Ether มันวิ่งอยู่ใน อี อาร์ ซี ยี่สิบ อะไรประมาณนี้แหละนะ เออ ข้อมูลผมไม่ค่อยแน่นนะ <laughs> เดี๋ยวเอาเป็นว่าเป็นระบบของเขาแล้วกันนะ อ่ะ เราเป็น user ผู้ใช้เราก็แค่เข้าใจว่า อ๋อ มันเป็น มันมาในรูปแบบ S อีกแบบหนึ่งอ่า Ether อีกแบบหนึ่งนะ อ่า ประมาณนี้แหละนะครับ ซึ่งมันก็เข้าในกระเป๋าแล้วนะครับ ทีนี้ด้วยความมึนงงนะ จ่ายมารอบแรกเนี่ยผมก็ออกมาพิมพ์พิมพ์ไปในกลุ่มแล้วกันเนาะว่า เอ้ย มันตังมันไม่เข้านะ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งทำตามนะเพื่อนๆ อ่ะ ทีนี้ก็ลองไปกดไปกดมานะ ปรากฏว่า เออ มันก็เข้าแล้วนี่หว่า เออ ก็เลยตอนแรกนะ ผมไปแก้หัวเรื่องใน YouTube นะ ตัวหัวหัวคลิปนะว่า เออ อย่าเพิ่งทำตามอะไรเงี้ยเนาะ แต่ว่าตอนตอนเนี้ยก็คือรู้แล้วว่ามันวิ่งกันคนละ chain นะครับ มันก็ไปอยู่ในตังน่ะ มันอยู่ในนั้นแหละนะ แต่ว่ามันวิ่งอยู่ใน Matic นะ เออ ก็เราก็ต้องมาเซตนะครับ ให้ตัว MetaMask ของเรานะครับ มันมองเห็น Matic ก่อนนะครับ เออ ประมาณนี้แหละนะ ซึ่งวิธีการนะ จริงๆแล้วเขาก็บอกไว้แล้วนะ อยู่ในหน้านี้แหละ หน้า ethermine อันนี้นะครับ เนี่ยนะเขาบอกว่า how to use Polygon ethermine Guide นะครับ ก็ให้เราคลิกไปนะครับ ซึ่งผมก็เปิดไว้แล้วนะครับ อันนี้แหละ ที่มันมีรูปเรื่องราวว่า เอ้ย ระบบมันคืออะไรอะไรเงี้ยนะ เออ ทีนี้ด้วยความที่รีบนะครับ วันนั้นรีบจัดนะครับ ทำคลิปไปด้วยความเบลอนะ ก็ไม่ได้ดูละเอียด เออ ประมาณนี้แหละนะ ทีนี้มันก็บอกแล้วนะว่าวิธีการนู่นนี่นั่นนี่ มันจะบอกอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ข้างล่างนี้เลยนะ ไอเนี้ยคือผมทำไปท่อนแรกเนี่ยก็คือถึงคำว่า done อันนี้นะ sign ปุ๊บกด sign เรียบร้อยอ่าแต่ว่าตัวที่ยังไม่ได้ทำนะครับเอ่อถ้าเกิดได้รับเงินแล้วนะก็ let's access our fund with MetaMask นะครับ ทีนี้มันต้องไป setting ก่อนนะครับ พอมันถอดอ่าพอมันจ่ายออกมานะครับ ให้เรานะครับ เข้ามาตามลิงก์ตรงนี้เลยนะครับ ก็คือให้ไปล็อกอินก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำทำให้ดูแล้วกันนะ เออ กดไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็เนี่ยนะ กด open new tab นะครับ อันนี้นะ อ่ะก็ล็อกอินเป็น MetaMask คลิกอันนี้เลยนะครับ กด next ไปนะครับ อ่า แล้วก็กด connect ตึ้ง อ่ะ กด sign ได้หรือเปล่าวะ อ่ะ มันก็กำลังโหลดอยู่นะ อ่ะ เรียบร้อย เนี่ยนะ พอเรา sign in เข้ามาในนี้นะ เนี่ย มันก็ขึ้นแล้วเนี่ย ว่าเรามีเงินอยู่นะเว้ย เออ เนี่ยนะ จ่ายมาสองรอบแล้ว เดี๋ยวซูมก่อน ซูม เนี่ยนะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ สองรอบก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ โอเค เนี่ยจำนวนดอลลาร์นะ มันก็คำนวณมาให้ว่า โอ้ หลายดอลลาร์เลยนะครับ ยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์นะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ วิธีการนะครับทำให้มันไปโผล่นะครับ ก็คือเขาก็บอกว่า อ่า ไม่ต้องบอกละ เดี๋ยวผมบอกเองเลย เนี่ย ให้มาคลิกเข้าไปก่อนนะครับ คลิกเข้าไป เนี่ยนะ โอเค เนี่ยนะ คลิกสามจุดตรงนี้นะครับ ตรงท้ายไอ้ตัว ดับเบิลยู อี ที เอช อันนี้นะครับ คลิกกึ๊บนะครับ แล้วกด add to metamask นะครับ คลิกปุ๊บนะครับ น้องหมาเรามันก็จะเด้งขึ้นมานะครับ อ่า กด approve ไปนะครับ แล้วก็กด switch network นะครับ ได้ไหม เฮ้ย ได้หรือไม่ได้วะเนี่ย น้องหมาจ๊ะ โอเค เนี่ยนะ มันก็ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วกด add token เข้าไป ปิ้ง อ่า ทีนี้ เนี่ย มันก็จะขึ้น Matic Network ให้ อ้าว iPhone เมมเต็มแล้ว เดี๋ยวนะ โอเค กลับมาแล้ว iPhone กลับมามีชีวิตแล้วนะครับ อ่ะ มาต่อกันนะครับ ก็คือมันก็จะ add network นะครับ Matic Network มาให้เลยนะครับ Matic Network อันนี้เลยนะ คือกดตามเมื่อกี้ไปเลยนะ เออ add เนี่ย เมื่อกี้นะ ที่ผมทำก็คือเข้ามากดตรงนี้นะ add to MetaMask นะครับ เรากด next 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 แล้วก็กด sign ไปนะครับ อ่ะ ทีนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปเช็คดูอีกทีนึง มา มาจริงเปล่า มาจริงแล้วแหละนะครับ มันก็จะมี Matic Network อันนี้นะครับ โชว์ขึ้นมาเนาะ อ่ะ ก็ให้เราไปคลิกเลือกมันนะครับ มันก็จะโชว์ว่า โอ้ เงินเรามาแล้วนะจ๊ะ นี่เลยนะครับ ก็จะมีอยู่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วกันนะครับ อ่า ทีนี้นะครับ ก็ให้จริงๆก็คือมันจะต้องมีค่าโอนค่าอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะ อันนี้คือเป็น network สองอันนะครับ ตามที่เขาบอกไว้ต้น อันนี้นะ เออ ไม่ใช่ Matic Network เออ Matic Network นั่นแหละนะ เป็น Polygon อะไรของเขานี่แหละนะครับ ทีนี้นะครับ คือมันอยู่กันคนละ คนละอะไรเดีย คนละโซ่กันแล้วกันนะ เออ ทีนี้เวลาเราจะเชื่อมต่อกันก็ใช้ไอ้ Matic Bridge ของเขานี่แหละนะ โอนฟึบเข้ามากลับมาสู่ Ethereum Network นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งไอตัวถ้าเราจะโอนเข้ามาใน Ethereum Network นะครับ ก็จะต้องทำการเสียตังค์นะ ค่าธรรมเนียมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเนาะคือผมก็ไม่ชัวร์แล้วกันนะว่าค่าธรรมเนียมมันจะเท่าไหร่นะ แต่มีเพื่อนๆบางคนก็ลองไปกดดูแล้วนะ ก็หลายเป็นหลักสิบดอลลาร์เลยนะ ประมาณ เก้าถึงสิบ ดอลลาร์ ตีเป็นเงินไทยก็ สามร้อยนะ มันแพงอยู่นะครับ ซึ่งข้อดีของมันจริงๆผมว่านะในตอนนี้ก็คือ อ่าสามารถ turn แล้วกันเนาะ swap นะเนี่ยอย่างเหรียญร่วงนะเมื่อเมื่อวานแล้วกันเนาะเมื่อเมื่อวานเออเมื่อวานช่วงบ่ายๆนะที่ผมโพสต์ไปในกลุ่มนะว่า <laughs> มันดิ่งดิ่งพสุธาเนาะก็อันนั้นแหละนะครับก็คือเราสามารถกดถอนใช่ไหมเพราะว่ามันถอนแค่สองวิเองนะครับถอนมาปุ๊บเราก็กด swap เป็น ยู เอส ดี ที ไปก่อนนะครับ สำหรับใครที่อยากจะกดลองกดถอนดูอะไรเงี้ยเนาะเออประมาณนี้แหละนะก็มันก็จะทำให้เรา คล้ายๆว่าเป็นการลดความเสี่ยงในการ เหรียญร่วงนะเออประมาณนี้แหละแต่ว่า ข้อเสียของมันเนี่ยก็คือน่าจะเป็นเรื่องของค่าธรรมเนียมนะเออเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูแล้วกันนะคลิปนี้ถ้าไม่ยาวเกินไปนะ อันนี้นะก็เป็นขั้นที่หนึ่งนะครับ step แรกก็คือเราต้องมาทำการ ปรับจูนนะไม่ใช่จูนนี่ เซต MetaMask นะครับให้มองเห็นตัวเงินของเรานะครับทีนี้ในตัว หน้า หน้าเว็บของ ethermine นะครับเขาบอกว่านี่นะมันจะมีให้กด claim free Matic Token นะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกันนะครับก็กดผ่านลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับ เปิดเข้ามานะครับอันนี้ผมกดไปแล้วแหละนะเนี่ยกด e-connect ตรงนี้นะ แล้วมันก็จะมีปุ่มให้รับฟรีนะครับ อ่าไหนลองลองทำให้ดูแล้วกันนะเป็นตัวอย่างนะ คลิก อันนี้ อะไรเนี่ย containing car อ๋อโอเค car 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 อ่ะ car verify โอเคกด connect เลย ก็คลิก MetaMask นะครับเรากด next นะครับกด connect นะครับ แล้วก็กดปุ่ม receive อันนี้นะครับปิ้ง ขึ้นไปเนี่ยเนี่ยประมาณนี้แหละนะกดรับปุ๊บแล้วเราก็จะได้ อ่า Matic นะ ฟรีนะครับซึ่งผมกดรับไปแล้วแหละเนี่ยได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง แล้วมั้ง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง อืมประมาณนี้นะเฮ้ยมันรับได้ทุกวันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อันนี้นะเรียบร้อย ทีนี้ขั้นถัดมานะครับก็ถ้าเราอยากจะทำการ swap นะครับ swap อย่างที่ผมว่านะ swap swap อันนี้นะครับ ก็ให้ไปที่ quick swap โดยที่ต้องกดนะครับกดตรงนี้ก่อนเลยปิ้งอ่าเราก็เปิด quick swap ขึ้นมานะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะ อันนี้ Quick Swap มาทีนี้นะครับ เราก็ต้องมาเลือกเหรียญนะครับ อันนี้นะในตัวอย่างมันขึ้นว่า eth นะครับ เราก็ต้องมาเลือกจาก Matic นะ เราพิมพ์ว่า eth นะครับ แล้วก็เลือกเป็น ยู เอส ดี ที นะครับ ยู เอส ดี ดี ที ก็ได้อ่ะ อันนี้นะ กด connect wallet ตึ้ง metamask นะครับ กด next แล้วก็กด connect ไป อ่า มัน connect เรียบร้อยนะครับ แล้วนี่นะ มันก็จะขึ้น balance ขึ้นให้นะครับ กด back เลยนะครับ อ่า เปลี่ยนเป็น ยู เอส ดี ที เนี่ยได้ ยี่สิบหก นะครับ ทีนี้มันมีค่า ค่า swap เปล่าวะ liquidity อันนี้นะ นี่คือค่าธรรมเนียมแล้วมั้ง ถ้าตีว่า Ether ตอนนี้สักประมาณ เก้าหมื่น แล้วนะ ซึ่งก็ สอง บาทกว่านะครับ อันนี้ก็ก็พอได้นะ เอาเป็นว่าโหยิ่งพูดก็ยิ่งงงนะครับ Quick Swap เนี่ย ตอนนี้เราต้องเข้าใจนะว่าเหรียญ Ether เราเนี่ยอยู่ใน chain อื่นนะ ไม่ใช่ chain main หลักของ Ether นะครับ อยู่ใน chain ของ Matic อะไรของเขาแล้วกันเนาะ เราจะ Swap เนี่ยเราก็กดตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดเราจะโอน Ether นะครับ ที่อยู่ใน Matic Network อันนี้ให้กลับไปสู่กระเป๋าเงินใน Exchange ของเรานะครับ เราก็จะต้องย้ายนะครับไอตัวเงินอันเนี้ยเข้ามาสู่ Ethereum Network โดยปกติก่อนนะครับนี่นะเขาบอกว่าให้กดอันนี้เลย นู่นนี่นั่น continue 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 อ่า เปลี่ยนจากเนี่ย ดับเบิลยู อี ที เอช เนี่ยให้กลายเป็น Ether อ่ากดจึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดเนี่ยนะขั้นนี้นี่แหละนะที่คิดว่านะน่าจะมีค่าธรรมเนียมนะเนี่ยแล้วก็ให้รอนะรอชั่วโมงนึงบ้าไปแล้ว เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ <laughs> ขั้นสุดท้ายนะครับก็คือถอนนะครับเออก็คือเหมือนโอนอันนี้เป็นขั้นโอนนะครับโอนจากตัว Matic Network นะก็คือไอ้เมื่อกี้แหละนะเออที่เราทำทำ swap อะไรเนี่ยอยู่ในวงของ Matic Network นะครับทีนี้โอนจาก Matic นะครับย้ายฟึบกลับมา Ethereum ปกติอ่าประมาณนี้นะทีเนี้ยไอ้ขั้นนี้แหละนะพอมันโยกกลับมา Ethereum ปกติเราก็ต้องกดถอนอีกทีนึง step ค่อนข้างวุ่นวายนะเนี่ยมันจะมีค่าโอนอีกทีนะจ๊ะมันบอกว่าอย่างนี้นะต้องมีเหรียญเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง depending current <laughs> นี่มันบอกไว้อยู่แล้วว่าค่าโอนเนี่ยหกร้อยนะคือมันก็เลยหนักหน่วงอยู่นะแจ๊ประมาณนี้นะเนี่ยนะเขาบอกว่าถ้าเกิดเราโยกมา Ether Mainnet แล้วเนี่ยเนี่ยมันก็จะมีเหรียญมาอยู่ในในตัว MetaMask ที่เราเวลาเราเลือกนะอ่ะ Mainnet ก็คือเลือกตรงเนี้ยจิ้มตรงนี้จึ๊กนะจากไอตัวที่มันอยู่ในอ่า Matic Network นะมันก็จะย้ายมาประมาณนี้แหละนะโอเคเขาบอกว่าอย่างนี้นะเออประมาณนี้แหละอ่ะ step ตามนี้เลยนะก็คือโดยสรุปนะ ethermine โยกไปนะ private wallet ก็คือไอ Matic เอ้ยไอ Polygon Matic อะไรเมื่อกี้นะครับ เนี่ยนะ เรียบร้อยมาเป็นโทเค็นมา ทีนี้เราเมื่อกี้นะ ในคลิปผมก็ทำการ quick swap นะครับ quick swap เรียบร้อย กดไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้อ่าประมาณนี้แหละนะครับ อันนี้ผมเข้าใจแล้วนะ <laughs> ตอนแรกไม่เข้าใจของมันนะ ทีนี้นะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะถอนไป exchange นะครับ ก็ต้องทำการโยกนะไอเงินของเรานะ จากตัว Matic Network อันเนี้ยให้กลายให้กลับมาสู่ Ethereum Mainnet อ่าเราก็กดโยกฟิงนะครับ ซึ่งเสียค่าธรรมเนียมอันนี้นะ แล้วก็ท้ายที่สุดนะครับ เราก็ค่อยทำการถอนอีกทีหนึ่งนะครับ ถอนก็คือโอนจาก Mainnet เนี่ยไปเข้า Exchange อีกทีหนึ่ง เหมือนจะโดนค่าธรรมเนียมสองเด้งยังไงก็ไม่รู้ เรามาโอนกันเลยดีกว่ามา ให้กดตรง Bridge Interface ตรงนี้นะครับ นี่นะ จิ้มเข้าไปนะครับ อ่า เนี่ยนะ Bridge ก็คือสะพานนะ สะพานเชื่อมระหว่าง Mainnet กับตัวไม่ Mainnet แล้วกัน อ่า ทีนี้นะครับ ก็อันนี้ล็อกอินไปแล้วนะครับ ทีนี้ให้ทำการกด นี่นะ เราก็ต้องตั้งสติก่อน เงินเราตอนนี้นะอยู่ใน Matic เราก็กดจาก Matic Network นะครับ เลือกเหรียญ อันนี้เลย Ether พี โอ เอส นี่ครับ คลิกตรงนี้นะ เนี่ยเรามีอยู่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ กด Max เลยนะครับ เสร็จแล้ว Switch นะครับ ไป to Ether นะครับ อ่า Ether Mainnet นะครับ เดี๋ยวนะ มันอาจจะไม่หน้าผมอาจจะไปบังนิดนึง อ่ะ เนี่ยนะ ให้คลิกตรงนี้นะ เด้งอย่างนี้เลย คลิกเรื่องตรงนี้แหละนะ คลิกเข้าไปในหน้าเว็บเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ทำการกด switch switch อันนี้นะครับ เอ้ย พูดชุดที เบอร์หนัก อาการไม่ค่อยดีนะช่วงนี้ เนี่ยนะ กด transfer เออ เนี่ยนะ กด transfer เรียบร้อยนะครับ วัดเนี่ยนะ มันก็จะขึ้นตามอันนี้เลยนะครับ มันจะเตือนนี้นะ เขาบอกกด continue ไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะ กด con ไปเลย โอเค ค่า ค่าโยกเนี่ยนะครับ อยู่ที่ หก ดอลลาร์นะครับ หก สาม สิบแปด ก็ประมาณ สองร้อย บาทนะครับ เนี่ยนะ อ่า withdraw process for พี โอ เอส ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดในนี้มันจะขึ้นว่าไง โอ้โห ของมันนี่ ยี่สิบ เลยนะ เดี๋ยวนะ ในตัวอย่างมัน ยี่สิบ นะครับ ของเรานี่ หก ดอลลาร์ อ่ะ ถูกแล้ว งั้นกดไปเลยนะครับ ย้ายไปเลย กดคอน อ่า ทีนี้น้องหมาอันนี้นะครับ มันจะเด้งขึ้นมานะ เด้งเตือนมาว่าเฮ้ยค่าแก๊สทำไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะ บอกเพื่อนๆไว้เลยว่าผมนี่เปิดซิงครั้งแรกนะครับก็จะงงๆนิดนึงครับ อ่ะ confirm ไปเลยแล้วกันนะโอเคทีนี้มันบอกให้รอนี่แหละ waiting for checkpoint อ่าที่ที่ที่ผมบอกไปเมื่อกี้แหละนะว่า ให้รอนู่นอะชั่วโมงหนึ่งนะตามที่มันบอกไว้นะครับ
Six hours later.
โอเคกลับมาที่หน้าจอนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับ สิบโมงยี่สิบแล้วนะครับก็ พอดี ผมก็เปิดทิ้งไว้เนาะมัน น่าจะขึ้นมาแล้วแหละนะมันขึ้นว่าอย่างนี้ estimate นู่นนี่นะมันขึ้นว่า checkpoint arrive นะครับแล้วก็ให้กด continue นะครับก็กด continue ไป หมุนติ้วๆเลยนะ ตอนนี้เนี่ยคิดว่านะครับมันน่าจะเผานู่นนี่นั่นเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ปรากฏว่า มันบอกว่าอย่างนี้นะ จะโอนนะจะโอนเงินนะ <laughs> ค่าฟรีนะจ๊ะ ค่าฟรีไม่พออ่ะมันบอกว่างี้ ในนี้ขึ้นว่าหกนะครับแต่ว่าของจริงนี่ ค่าแก๊สนะครับเป็น เก้านะครับ เอาละเราจะต้องทำไงเนี่ยแล้วฉันจะทำอะไรได้ กดได้แค่ reject นะครับอันนี้นะก็กด reject ไป แม่เจ้า เงินก็คงไม่เข้านะครับ อันนี้เงินก็ไปแล้ว อันนู้นเงินก็ไม่มีโอ้ย ปวดตับผมก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกันนะอันนี้นะก็เลย ว่าจะเข้าไป บอก support เขานะว่าเอ้ยมัน ตังมันหายอ่ะ <laughs> ไม่รู้ทำไงดี ค่า fee มันขึ้นหรือไงไม่รู้นะมันก็บอกว่าเงินไม่พอประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้วิธีการนะก็บอกผมมาด้วยหลักๆวันนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้แล้วแหละคลิปนี้นะครับไปต่อไม่ได้ละ ตังหายอ่ะซึ่งผมก็คงต้องติดต่อ support ก่อนนะครับว่าเออมันวิธีการแก้ไขมันทำไงนะครับถ้าเกิดได้ข้อมูลไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนะครับ แต่ก็ท้ายคลิปนี้นะครับผมก็รู้สึกว่า เรื่องมันจะเยอะนะเนี่ย <laughs> คือถ้าเพื่อนๆคนไหนแรงขุดน้อยๆนะครับอาจจะย้ายพูหนีไปก่อนเลยนะครับตอนนี้นะผมว่ามันก็ค่อนข้างลำบากนะครับแล้วก็ค่าธรรมเนียมค่าอะไรเงี้ยมันค่อนข้างแพงนะครับคือแนวโน้มนะครับอันนี้มุมมุมผมนะอย่าเชื่อเยอะนะแต่ว่าในใจผมเนี่ยคิดว่าถ้าเกิดแรงน้อยๆจริงๆนะก็ยังคงแนะนำตามเดิมนะครับว่า ไปอยู่ที่ Binance Pool ก่อนก็น่าจะดีนะครับ จ่ายทุกวันนะ แล้วก็เข้า Binance ไปเลย จะไปเทรดไปทำอย่างอื่นเนี่ยก็ทำได้เลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องเครียดมากเนาะ ไม่ต้องมา เออยังไงเดี๋ยวประกันความเสี่ยงความเสี่ยงเนี่ยก็คือเราก็ turn เป็น ยู เอส ดี ที ใน Binance ได้เลยนะครับ มันก็น่าจะสะดวกกว่าในความคิดผมนะ เออ ซึ่งวิธีการพวกนี้เนาะมันดูค่อนข้างยากวุ่นวาย แล้วก็ต้องมาเปลี่ยนกระเป๋านู่นนี่หลายอย่างขั้นตอนนะ อาจจะทำให้ชีวิตมันดูยากขึ้นนะครับ ก็ยังไงก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ส่วนถ้าเกิดไม่ได้อะไรมากนะครับ ใครไม่ได้อะไรมาก เป็นสายที่แบบว่า เก็บเหรียญอย่างเดียวนะครับ ก็ แนะนำว่าอย่างนี้นะครับ อย่างของผมเนี่ย เครื่องผมเองผมก็โยกคืนกลับไปเนี่ยนะครับ ในหน้าจอนะ ก็คือกลับไปขุด ตัว กระเป๋าเดิมไปแล้วนะ ก็คือเดี๋ยวรอนะครับ คือแรงขุดผมแค่หนึ่งร้อยสามเนี่ย ผมก็รอ pay out นู่นนะวันที่ยี่สิบแปดไปเลยนะครับ เอาแบบง่ายๆนะ เออ เอาแบบ ง่ายๆแบบปกติของเขาเลยนะครับ ก็ค่อยค่อยไปกดเดือนละครั้งอะไรเงี้ยนะ ก็เหมือนรับเงินเดือนเดือนละครั้งพอแล้วนะ อันนี้ก็แนวทางของผมก็จะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวอัปเดตไงเดี๋ยวมาเล่ากันอีกทีนะครับ ก็ท้ายคลิปนี้ก็ฝากร้านนะเหมือนเดิม ใครอยากจะได้คอมนะครับ ที่ราคาแพงหน่อยนะ แต่ว่าก็เป็นผมแล้วก็ปีเตอร์เนี่ยช่วยดูแลให้เนี่ยก็ติดต่อผ่าน พี ที Computer มาได้เลยนะครับ หรือถ้าเกิดใครอยากจะประกอบเองนะครับ เพื่อประหยัดต้นทุนนะครับ ก็สามารถสั่งอุปกรณ์แล้วก็เคส rig หรือว่าพิมพ์มาพูดคุยอะไรเงี้ยได้นะครับ ผ่านทาง Shopee นะ เป็นร้านขายร้าน iPitch Studio นี่แหละนะครับ ขายเคส rig แล้วก็ขายพวกเอ่อตอนนี้เหลือแค่เคส rig แล้วแหละนะ ตอนนี้ <laughs> ของอย่างอื่นมันค่อนข้างขาดเนาะ ก็มีพวกเคส rig กันไฟดูดพวกนี้นะครับ ก็สามารถไปอุดหนุนนะครับ ติดต่อกันมาได้เลย โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับผม